สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโน้ตไปเรื่อย
โน้ตไปเรื่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตลาดน้ำคลอง
บางหลวง
บางหลวงมึงอันนี้สิมึง
หลวง ยังไม่ตื่นนะว่ายังไม่ตื่นหัวมันหัวมันตื้อขอโทษ
ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละเรามันเป็นคนเรียวๆเรา
เราจะพาไปกิน
ไป
เที่ยว
มาอะไรกิน
ช็อปไม่ช็อป
ไปกันไป ไปไหนอะ
มันไม่ได้ทางนี้
ไปทางไหนอะ
มันไปทางนี้
ให้เธอได้ลองออกไป ให้เธอได้มองให้เข้าใจ สิ่งที่เธอเป็น อยู่ไหน แค่เธอได้มองออกไป
นะสั่งอะไรมาบ้างฮะ เจมสั่งผัดไทยมาผัดไทยกุ้งสดไม่ใส่ผัก
พี่แต้มสั่งอะไรมาคะ
เอ่อสั่งหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
หมึกไข่เค็มแล้วก็เราต้องมีน้ำสดนะคะก็คือต้มยำกุ้ง
มึงไม่เห็นข้าวเลยอ่ะ
เดี๋ยวอีกใช่ค่ะ
แล้วก็สั่งลูกชิ้นเนื้อแล้วก็หมูสะเต๊ะนะคะ รับประทานกันได้เลยค่ะ
ไป
หมึกนี่อร่อยมากค่ะ
นั่งนะคะนี่ค่ะ มีเห็ดฟางที่ดิฉันชอบเลยค่ะ
เอ้ยเออมันเป็นเห็ดฟาง
โอ้โอ้
โอ้นี่
เอากุ้งเลยค่ะเอาข้าวเหนียวปลาหมึก
ได้ค่ะ ค่ะอุ้ย เวกมันอุ้ยเวกอุ้ย
นี่คืออะไร
ทัพพีค่ะ
นี่
อันนี้ของน้องแพรวรีวิวค่ะ
เอา
มาไหนเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เหมือนกัน
กัน ใจเย็นนะอย่าตีกันนะ ผัดไทยนะฮะ อืม
อุ้ยมองไปเห็นไอติม มาแล้ว
อันนี้เส้นนุ่มมาก
ไปห่างไกลเหลือเกิน เขาป้อนกันไปแล้ว
มันแล้วเส้นนุ่มมาก
อืมเส้นนุ่มมาก
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะร้านนี้มาได้ค่ะ เลยแม่ก็ไปล้อกูอีก
ขณะกินข้าวนะฮะ พี่แต้ม <laughs> พี่แต้มรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่าง ว่าว่ามาพี่แต้ม รู้สึกอะไร
ตอนที่ถ่ายอ่ะ เปิดกล้องแบบ โน้ตไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็น วืบหนึ่งขึ้นมาอยู่ในลูกตาเหมือนที่กูเห็นของมึงไงแพลว มันวืบขึ้นมาเป็น ผู้หญิงแบบผมยาวๆ ตาดำๆมีควันดำอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นุ่งชุดขาวไม่มีขาลอยๆอ่ะ แบบ อยู่ข้างหลังเราอ่ะมันกอดพวกเราอยู่อย่างเงี้ย เออ
อือฮึ
พอนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเมื่อกี้ มันแวบหนึ่งขึ้นมาแบบเขาวิวมาอย่างเงี้ยอยู่ในลูกตากูเลยอ่ะ คือแบบ เขาน่าจะตามเราอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้เรื่องไม่ค่อยดีนี่ไม่รู้ว่าไม่ดีเรื่องอะไรนะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนยังอยู่ไหม ไม่เห็น
ไม่รู้อะกูเสียวหลังมากตอนเนี้ย หลังกูแบบ เสียวมาก จะเข้ากูปะเนี่ยบ้าเหรอเคยโดนผีเข้ากลางตลาด
ไม่อนุญาตค่ะไม่อนุญาตให้เข้าไม่อนุญาตให้ตาม
มันแค่รู้สึกเฉยๆอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ฉันไม่รู้
เออก็พูดไว้พูดพูดเฉยๆเหมือนกันเผื่อ
แล้วใครมันจะอยู่ดีๆมันรู้สึกแบบนี้อย่างบ้าหรือเปล่า กูก็เล่าเรื่องชาวบ้านอยู่ของกูดีๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน กูเคยโดนที่หนึ่งอยู่พารากอนผีหลอกอ่ะ
แล้วตอนนี้ชาไหม
เริ่ม ใช่ไหมเถอะไปเถอะปะ
เอ้ยทำไง
ไม่รู้สิอย่ามาฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงเป็นแบบนี้
ไปวัด อ่ะพี่แต้มเลือกอะไรมา
เราเลือกแก้วเซรามิก
เจมเป็นฟิล์ม
แก้วนี้นะ
เสร็จแล้ว
ชื่อลูกค่ะ
นี่น่ารักมากพี่เต้ แมว
เออ มันมีอันอื่นๆนะ
รวมอะ
เราไม่ใส่แมว
ไม่ใจ มันน่ารักแต่ว่ามัน
ใช่นะอันนี้มันรูปประคำเลย
เออ
คุณพี่คะดูนี้ค่ะ
รูปประคับ
ใส่ของคอมเมนต์ลงไป
มันไม่จ่วยนี่เห็นไหม
เราไม่ใส่สีม่วงสีขาวเลยเลย
ไม่ใจ
ทุกคนคะ
<laughs> มันแพ้สีดำอ่ะ
เขาเป็นคนชอบสีดำมากแต่แบบ ดำเกิน อันนี้แนะนำไปติดต่อหลวงพ่อ
วันนี้เราก็ปิดคลิปกันแค่นี้แล้วนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิด อยากให้พวกเราไปที่ไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ